ไปสิเอ้ย
ไม่ได้ สิลืมไม่ได้สิลื
ตายคัก
มจากเขานั้นตายไป ส่วนหัวใจ พระยังขีดหัวน้ำแต่ทางโลก เคยไปน้ำน้ำไปแย่พอ เคยไปน้ำน้ำไปนอน ตอบสนองตาของที่น้อง เอ้ย โอ้ยเด้น้องที่รักเป็นน้องภาพใจ เสียงน้องนึกว่าไผ เลยมานะบอกข้าเจ้า จะได้ห่วง ทางวงการเด้อน้อง โอ้ยเด้ ห่วงยังกัน
อ่ะจัดจัดจัด
อย่าห่วงเลยแน่นอน เลยบางอ่อนไปมาถึงแล้ว เสียงเจ้า แซว น้ำตาลางโอ้ยน้ำตา ไหล โอ้ยแน่น้อยน้องขึ้นสู่สวรรค์
บ่ฮู้ว่าสิออกมาเนาะ
มาหักแม่เด้อ มาหักเอาของหาได้มือนี้ โอ้ยทางเจ้าอย่าห่วงเลย มีหาทั้งเขา ว่าในเขา ทุกสิ่งอย่าง ทุกสิ่งอย่าง อดแน่หนอน้องพี่เอ้ยสงสารเองกับพี่น้อเจ้าแฟนเพลงพี่น้อเจ้า เอาให้ทรงวิญญาณ ขอให้คนทางตา สบายใจ อย่าได้โศกโอ้ยได้น้องชวนมาน้องยินเต็ม เพื่อนั้นวันสังการจากโลกนี้มีความสุขในโลกหน้าลาแล้วพ่อแม่เอ้ย ข้าเนื้อคิดถึงยินแต่งา ขอให้ติดตามผลงาน ของของน้องชายให้พ่อแม่ สาธุเด้อ สาธุเด้อขอให้น้องมีแต่ อย่าหวังเลยเมื่อโลกนี้ ขึ้นละเจ้าวันนี้นอใส นฟ้า โอ้ยเด้อล่ะอย่าห่วงเลย อย่าห่วงเลย น้องเอ้ย
อืมน้ำตาไหลนำ
สาธุเด้อ สาธุสาธุ ขอให้
น้ำตาไหลยังบ่ได้เอาเด้อ
คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง
คนคนบักนาวลุกปุ๊บๆอยู่
ขอคุณพระอริยาเมตไตร ขอให้ทรงดวงวิญญาณ น้องอีแตงแก้วบัวลาที่ล่วงลับไป ขอให้น้องไปพบภูมิที่ดี และก็มีความสุข ยิ่งยิ่งน้องอย่าห่วงที่อยู่เบื้องหลัง น้องมีปัญหาหยังก็ขอให้มีแต่เต็มที่ดี อยู่กับวันนี้ ขอให้น้องมี หายความทุกข์ หายความโศกตั้งแต่ที่นี้ไป ขอให้น้องสาวขึ้นสู่สวรรค์สาธุ
ฟอง ฟองฟอง
มีสมปองยังเขียนอยู่
ฟอง
มาเด้อ
ยังเขียนอยู่
ไปหนึ่งมา งานเพิ่นบริจาคไปหนึ่งพี่น้องเอ้ยปัจจุปัจจัยเรามันเจริญใส่ มีหมอลำพร้อม
กำนันแต่พี่น้องเพิ่นมาส่งดวงวิญญาณให้ซื่อๆ มื้ออื่นจะเป็นของแท้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ซีมเบิ่ง เพิ่นบวง
ถ้าขอบใจทั้งนางเอกสาวเสียงอ่อน บังออนทอนแก้ว เพิ่นได้มาล่ำ ก็ เกิดมาให้มาไล่หรือว่า เออมอบให้แด่ทางน้องสาวอินแตงแก้วบัวลา ในค่ำคืนมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เดินทางมาเนาะ สาวบังออนทอนแก้วเคยสังกัดอยู่ในเพชรคนทองตั้งแต่เก่า ยังคิดฮอดจอดถึง น้องสาวอินแตงเนาะยังอะไรยังคิดยังห่วงก็ได้ได้มาล่ำเออไว้พ่อเอา เมื่ออื่น พี่น้องเฮาก็จะฟังอีกฟังเธอว่าได้